สบายดีสวัสดีมื้อนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวมื้อนี้ Ling สาวลาวก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ผู้ ทุกคู่ทุกคนและท่านผู้ชมทั้งหลายทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ท่านผู้ชมที่ยังบ่ทันได้ Subscribe บ่ทันได้ติดตามช่อง Ling สาวลาวเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเจอกันอีกแล้ว Ling ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนี้อ่าห้าหกมื้อแล้วแม่นบ่ <laughs> น่าจะแม่นห้าหกมื้อแหละเพราะว่าก็ ค่าธุระหลายอย่างแล้วก็มีการกินเลี้ยงส่งหมู่เพื่อนที่ว่าเพิ่นกำลังจะเดินทางกลับบ้านเนาะมื้อเช้านี้ก็ได้ลุกแต่เช้าได้ไปส่งหมอนิกลับบ้านตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งเนาะห้าโมงเช้าหกโมงนี่แหละ แล้ว <laughs> แล้วก็มีการอำลาพาจากหยังกันเนาะแบบว่าหมู่จบเมื่อหยังแบบว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่เรียนต่อเนาะคือ Ling ก็ต้องได้เรียนเพิ่มเติมอีกหั้นนะ Ling ก็เลยอยู่ต่อแล้วหมู่เขาเจ้าแบบว่าฟ้าวเมือหาเวียกเฮ็ดว่าซั่นซะแล้วก็ทางบ้านแบบว่า อยากแบบว่าเมือเนาะพ่อแม่ไผก็คิดฮอดว่าซั่นซะสถานการณ์โควิดซั้นนู่นนี่เนาะมื้อนี้ Ling สาวลาวก็มีข่าวอัปเดตก็มาแสดงความดีใจความยินดีของอ่าพี่น้องชาวไทยที่ว่าได้อ่ามีน้องเทนนิสเนาะที่ว่าเลาไปแสดงกีฬาโอลิมปิกอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเป็นกีฬาเทควันโด <laughs> นั่นแหละก็แสดงความดีใจเนาะเพิ่นได้เหรียญทองว่าซั่นซะ ก็ เป็น เหรียญที่แบบว่าไผๆก็ต้องการเนาะเป็นทุกคนทั่วโลกว่าซั่นซะไผก็มีความฝันเนาะนอกจากนั้นเนาะก็ยังแบบว่าเฮาเบิ่งเนาะแบบว่าเฮาเบิ่งเลาหั้นน่ะเบิ่งน้องหั้นน่ะ แบบเป็นคนแบบคือแบบเป็นคนแบบตัวน้อยๆเป็นคนคือสิบ่แข็งแรงเนาะแล้วมาอยู่ในอ่ากีฬาประเภทนี้เห็นแบบว่าเพิ่นแสดงแบบว่า ท่าทางแบบว่าแข็งแรงแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งเบิ่งแต่ภายนอกแบบว่าเบิ่งคือสิบ่แข็งแรงแต่ว่าภายในแบบโอ้จิตใจแบบสู้ซนแล้วก็ เข้มแข็งต่อสู้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอ่าประเทศไทยเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะนอกจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะคนลาวเฮาก็ยังได้มีการร่วมในการงานอ่าในการแข่งกีฬาโอลิมปิกเนาะก็มีหลายๆประเภทเนาะที่ว่าคนลาวเฮาก็ส่งเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจก็ให้กำลังใจคนลาวเฮา อ่า เรื่อยๆเนาะเพิ่มเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่า คนลาวเฮาก็แบบว่ากำลังก้าวหน้าสู่การพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ Ling ก็ดีใจก็เป็นกำลังใจให้หมดทุกคนให้อ้ายเอื้อยน้องหมู่เพื่อนที่ว่าเป็นนักกีฬาที่ว่าในแข่งเนาะสู้ไปอาจจะบ่ได้ปีนี้ก็มีครั้งครั้งครั้งต่อไปเนาะฉะนั้นก็ดีใจว่าซั่นซะเพราะว่าเห็นข่าวน้องเทนนิสนี่เราอ่าเลื่อน Facebook เห็นแบบหลายๆคนแชร์เนาะแบบว่าเห็นข่าวแล้วโด่งดังว่าซั่นซะ Ling ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังแล้วก็มาแสดงความยินดีนำเพิ่นว่าซั่นซะก็ดีใจแบบเป็นหน้าเป็นตาให้แก่ประเทศเนาะก็บ่ตีไผบ้านเมืองไผเนาะก็ดีใจเห็นเพราะว่าเฮาเองเป็นผู้เบิ่งเนาะประเทศเพื่อนบ้านเฮาเบิ่งจั่งซี้เฮาก็ ก็ยังเชียร์ๆเนาะเพราะว่าเฮาก็ เบิ่งกันเชียร์กันหั้นนะ นั่นแหละ แล้วก็ Ling ก็อยากมาอัปเดตข่าวเนาะแบบว่าก็รู้สึกแบบข่าวหนึ่งว่าซั่นซะก็คือเรื่องโควิดจั่งซี้แหละ Ling ก็อัปเดตเอออัปเดตว่า Ling ก็เบิ่งข่าวทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเห็นข่าวแบบทางฝั่งไทยว่าซั่นซะอ่ารายงานแบบว่าเห็นข่าวแต่ละมื้อติดมีแต่หลักพันหลักพันจากสู่อ่าห้าหกเจ็ดแปดพันก็ก้าวเข้าสู่เป็นสิบพัน สิบพันปลายจั่งซี้นะแบบยิ่งเห็นทุกมื้อแบบยิ่งหลายหลายแบบมันหลายขึ้นทุกมื้อเนาะ Ling ก็รู้สึกแบบ แบบสิว่าจั่งใดแบบว่าบ่คิดว่าสิมาถึงจุดนี้หั้นนะ Ling ก็อยากให้กำลังใจเป็นห่วงหมดทุกผู้ทุกคนเนาะให้กำลังใจ เอฟ ซี และก็ให้กำลังใจทุกคนเนาะที่ว่ากำลังอ่าประสบภัยโควิดว่าซั่นซะโดยเฉพาะแม่นแรงงานลาวเราที่ว่ายังอยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็มีบางส่วนที่ว่าก็เดินทางกลับมาบ้านว่าซั่นซะแล้วก็ยังอยู่ที่อยู่ประเทศไทยอยู่ก็ไผที่ว่ายังอยู่ก็รักษาสุขภาพแต่ก็อ่าดูแลตัวเองเนาะ Ling เชื่อว่าทุกคนไผก็รักษาไผก็บ่อยากติดเนาะเพราะว่าเห็นการตรวจโควิดว่าซั่นซะการกวดนั่นโน่นนี่ค่ากวดก็ก็แพงว่าซั่นซะอิหยัง Ling ก็รู้สึกแบบเป็นห่วงแบบอยากให้ทุกคนปลอดภัยอยากสิว่าจั่งใดอยากให้มันวิดไปไวๆเนาะพี่น้องเนาะจักบ่ได้มันสิวิดจักเทื่อ Ling ก็น่าเป็นห่วงเนาะมีแต่ว่าให้กำลังใจทุกคนเนาะให้กำลังใจ Ling ก็มีแต่ให้กำลังใจทุกครั้งที่ว่า Ling เเป็นห่วงนะ Ling เห็นคลิป Ling เบิ่งคลิปตลอดนะ Ling แบบเบิ่งคลิปแล้วเห็นแบบเห็นคนนอนล้มนอนหยัง Ling ก็เศร้าแบบไห้แบบเสียใจแบบคิดนะแบบว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศอีกเป็นประเทศหนึ่งเนาะที่แบบว่า Ling ไปตลอดแบบไปกับทุกปีต้องได้ไปนะบ่ว่าทุกปีทุกเดือนเนาะแต่กี้แต่คราวแต่กี้แฮ่งเที่ยวไปเอายาอยู่อุบลตลอดเนาะทุกเดือนมันต้องได้ไปปีหนึ่งได้เบิ่งเที่ยวเป็นเท่าใดเทื่อนะแต่กี้นะพี่น้อง Ling แบบเห็นจั่งซี้บ่คิดบ่ฝันหั้นนะนอกจากนั้นเนาะ Ling ก็อยากให้กำลังใจทุกคนหั้นแหละมีแต่ save ตนเองดูแลตัวเองเนาะมีแต่ป้องกันว่าซั่นซะสู้ๆให้กำลังใจเนาะ Ling ก็เป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งมีแต่ว่าแนวใดสิรักษาตัวเองได้เราก็รักษาเนาะ <laughs> โอ้ยให้กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยนอกจากนั้นเนาะหลายคนก็อาจจะรู้ว่าอ่าประเทศเวียดนามเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่า Ling เองก็อยู่เวียดนามก็คือแม่นประเทศเวียดนามก็มีคนติดบ่ติดคือกันเนาะติดหลายคือกันมื้อหนึ่งเห็นประกาศข่าวออกมาว่ามื้อหนึ่งติดประเทศเวียดนามติดห้า หกพัน เจ็ดพัน แปดพันบางมื้อก่อนเนาะบางสองสามมื้อก่อนก็แม่นเก้าพันปลายเป็นจำนวนที่ว่าสูงแรงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ลบ drop ลงก็อยู่ประมาณหม้องเจ็ดพันปลายเนาะก็รู้สึกว่าน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังเพิ่มหลักพันหลักพัน แต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าติดทั่วทุกเมืองทุกจังหวัดจั่งซั้นนะแต่ก็บ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละจังหวัดก็มีติดอยู่แต่ว่าบ่บ่หลายเนาะก็มีอยู่ สองสาม คนคือจังหวัด Ling อยู่ก็ มีติดแล้วก็หายเนาะสามคนติดแล้วเขาก็จะก็ล็อกแบบ อ่าล็อกเลยแบบว่าบ่ให้ออกเนาะเขาเจ้าก็แบบมีแต่อยู่ชุมชนนั้นคันว่าเมืองนั้นติดก็แม่นกักเมืองเลยฮู้ว่ามีคนเดียวติดเขาเจ้าก็กักเมืองเลยมันก็เลยบ่แพ้เนาะตอนคือเมือง Ling อยู่ แล้ววังมื้อก่อนนี่ก็มีว่ามีคนติดก็แม่นพวกที่ว่าบ่อนกักโตหั้นน่ะเนาะแล้วประชาชนที่ว่าอยู่ในเมืองเว้นี่ก็แม่นไปมาหาสู่สร้างสรรค์แบบกินงานแบบเลี้ยงได้สบายเนาะจำนวนกำหนดเพิ่นก็ให้สามสิบคนถึงสิว่าบ่มีคนติดแบบว่าปลอดภัยอยู่แต่ว่ามันก็ไปมาสะดวกสบายบ่ได้หนารุนแรงสำหรับอยู่เมือง Ling อยู่ แต่ว่าเมืองที่ว่าติดหลายเป็นจำนวนหลวงหลายอีหลีหลักพัน เจ็ดแปดพันหลายแรงก็คือแม่นหลักพันแม่นอยู่ที่นครโฮจิมินห์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไซง่อนเนาะ นั่นแหละอยู่นั่นหลายติดหลายแรงเนาะก็คือแม่นเพราะว่าอยู่เมืองไซง่อนก็เป็นเมืองใหญ่แล้วคนมันก็ สิแบบคือประมาณกรุงเทพสิเป็นเมืองใหญ่คนมันหลายคนอยู่นั่นเป็นสิบกว่าล้านคนน่ะพี่น้องมันจำนวนหลายเนาะแล้วก็เป็นเมืองใหญ่แล้วก็แออัดมันก็เลยติดมันก็ไวบัดนี้ เฮาก็รู้ว่าโควิดมันเป็นสายพันธุ์ใหม่มันก็ติดติดติดมันก็ไวมันก็ไปไวเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละจึงว่า มันมันอันตรายมันน่ากลัวมันเป็นตาซังแหละมันเป็นตาซังที่มันมาจั่งใดเนาะบอกมาแล้วก็มึน นั่นแหละ หั้นแหละจึงว่า Ling ก็มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะคืออยู่นครโฮจิมินห์ติดหลายนอกจากนั้นเนาะก็ยังมีนักศึกนักศึกษาลาวที่อยู่นครโฮจิมินห์น่ะอยู่ไซง่อนหั้นน่ะติดคือกันเนาะพี่น้องเนาะนักศึกษาลาวเฮาก็ติดแล้วเพิ่นก็ ล็อกดาวน์มานี่หลายเดือนเติบเนาะเป็นเดือนสองเดือนน่ะที่ว่าเพิ่นปิดเมืองมาก็จึงว่ามันก็ติดตั้งแต่อยู่ในเมืองใหญ่แต่ว่าอยู่สำหรับเมืองอื่นจังหวัดอื่นแม่นบ่ได้ติดเนาะก็มีตั้งแต่อยู่อยู่หม้องนั้นหม้องเดียวเนาะที่ว่าติดว่าซั่นซะแล้วเพิ่นก็ยังใช้มาตรการคือแม่นเอ่อคนที่ว่าอยู่ในเมืองไซง่อนหั้นน่ะอยู่ในเมืองนั้น แม่น น่ะตั้งแต่หกโมงหาหกโมงเช้าหาโมงกลางหกโมงกลางคืนจั่งซี้แม่นเขาเจ้าจะบ่ให้ออกจากเมืองเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นจะออกห้าโมงห้าโมงปลายจะออกมา เอาสินค้าเออมาซื้อเครื่องเอาสินค้าหรือว่าแล้วก็จะมีคนไปบริจาคเนาะแต่ว่าของก็ แพงแรงเนาะสินค้าที่แบบว่ามันขาดแรงเพราะว่า งานก็หยุดอ่าการค้าขายก็บ่แม่นสิได้มียังมีอยู่แต่ว่าก็น้อยหลายคนเราก็หยุดว่าซั่นซะเว้าแล้วเรื่องโควิดนี่นะพี่น้อง มันอยู่ได้แต่คนรวยเดะส่วนหลายคนรวยแบบจะบ่เดือดร้อนปานใดแต่คนรวยยังเดือดร้อนคันยามนั้นคนทุกข์คือเรามันสิอยู่ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หั้นแหละ <laughs> เว้ามาแล้วก็อุกเรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเราบ่มีเงินจั่งใดเราสิมีกิน แม่นแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดให้ขลาดเขินไปหมดทุกอย่างนะพี่น้องเรื่องโควิดนี่มัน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 ยากว่าซั่นซะจึงว่า Ling ก็อุก Ling ก็คิดคือกันเนาะนอกจากนั้นเนาะประเทศลาวเราก็แม่นสิว่ามีติดบ่ก็คือแขวงจำปาสักเราก็ยังบ่ทันเห็นข่าวว่าประกาศว่ามีเนาะก็มีตั้งแต่ส่วนหลายคนนำเข้าก็คือแม่นอ่าคนงานลาวที่ว่าไปทำงานไทยกลับมาแม่นมีติดเนาะก็แม่นติดแต่ในบ่อนการกักตัวเท่านั้นเนาะคือแขวงจำปาสัก Ling โทรถามแม่เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ Ling ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ฟังการเว้าแล้วก็ให้กำลังใจของ Ling สาวลาวแล้วก็อัปเดตเรื่องคลิปโควิดเนาะ Ling ก็มีแต่ให้กำลังใจหมดทุกคู่ทุกคนแล้วก็สู้ซนจักบ่ได้มันสิเบิดนี่มันมา สองสาม ปีเนาะพี่น้องเนาะ Ling ก็มีแต่ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ซักวัคซีนแล้วก็ให้โควิดหายไปไวๆอ่าขอให้ทุกคนเจอแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ผ่านอุปสรรคนี้ไปเรื่อยๆเนาะให้ทุกคนทั่วไปทุกคนทั่วโลกว่าซั่นซะเนาะที่ว่าให้กำลังใจให้กำลังใจกันมีแต่ว่าช่วยเหลือกันเนาะพี่น้องเนาะสู้ซนมาซะผ่านไปเนาะ Ling ก็ให้ได้แต่คำอวยพรแล้วก็ให้แต่กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า Ling ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาวให้ Ling สาวลาวมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปออกมาคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายที่ว่ายังอยู่นำกันแล้วก็รับชม Ling ตลอดที่ผ่านมาบ๊ายบายขอบคุณหลายที่รับชมและรับฟัง